กราบเรียนท่านผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนบ้านเป้าวิทยาที่เคารพกับผมนายวิวัฒน์กลางการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเป้าวิทยา ขอ นำเสนอคลิปวิดีโอในการวางมาตรการ ในการจัดการศึกษายุคโควิด -19 ของโรงเรียนบ้านเป้าวิทยาเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครองที่ส่งลูกหลานมาเรียนที่โรงเรียนบ้านเป้าวิทยาในครั้งนี้ ก่อนอื่น นอกจากโรงเรียนที่จะต้องสร้าง IQ และ EQ ให้กับผู้เรียนแล้ว ตอนนี้สิ่งใหม่ที่โรงเรียนจะต้องสร้างเพิ่มก็คือในเรื่องของการสร้าง RQ RQ คือความสามารถของการจัดการอารมณ์และจิตใจ ให้ต่อสู้ผ่านวิกฤตเมื่อเราเจอเหตุร้ายแรง ในชีวิต โดยกำหนดแนวทางในการดำเนินงานไว้ก็คือในส่วนของการสร้าง 4 ปรับ 3 เพิ่ม ปรับที่ 1 ปรับอารมณ์ อย่าเพิ่งไปโทษอะไร ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ร้ายแรงในชีวิต 2 ปรับความคิดมองในด้านบวกบนในสิ่งที่ ติดลบมันก็มีสิ่งดีๆตามมา 3 ปรับพฤติกรรมก็คือปรับพฤติกรรมให้อยู่กับโลกหรือวิกฤตร้ายแรงในครั้งนี้ให้ได้ 3 ปรับเป้าหมายในเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนโรงเรียนเองก็ต้องปรับเป้าหมายในการดำเนินงานของโรงเรียน 3 เพิ่ม 1 เพิ่มพลังความศรัทธาในใจในความคิดว่า ในความมืดย่อมมีความสว่างอยู่ที่ปลายทางเสมอ 2 เพิ่มมิตร เพื่อที่จะไว้พูดคุยปรึกษาหารือหรือระบายความในใจไม่เก็บไว้คนเดียว 3 เพิ่มการมองโลกกว้างมองในสิ่งที่ดีว่าบนความโชคร้ายก็ย่อมมีความโชคดีอยู่บ้าง ในส่วนมาตรการของโรงเรียนเองโรงเรียนได้วางมาตรการในการป้องกันและการศึกษาในยุคของ New Normal ยุคโควิด -19 วางไว้ทั้งหมดอยู่ 4 มาตรการ มาตรการที่ 1 มาตรการการเฝ้าระวัง โรงเรียนได้ทำประกาศให้ผู้ปกครองนำนักเรียนที่อยู่นอกเขตพื้นที่ให้กลับเข้ามากักตัว 14 วัน โดยโรงเรียนได้ประกาศไปตั้งแต่วันที่ 16 ซึ่งในวันที่ 1 กรกฎาคมนั้นก็จะครบพอดี แนวทางที่ 2 ก็คือขอความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นอสม.ผู้นำชุมชนให้ช่วยสอดส่องดูแล แนวทางที่ 3 ก็คือในเรื่องของการประเมินความเสี่ยงของโรคโรงเรียนก็พยายามที่จะติดตามข้อมูลข่าวสารจากหน่วยงานราชการต่างๆ เพื่อที่จะเอามาปรับใช้กับโรงเรียน มาตรการที่ 2 มาตรการในการจัดการศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการคัดกรองนักเรียนที่จะเข้าสู่บริเวณโรงเรียน มาตรการการเว้นระยะห่าง มาตรการการรับประทานอาหารกำหนดให้มีการรับประทานอาหารเป็น 2 ช่วง ช่วงเช้า 11:10 น.ก็จะเป็นนักเรียนชั้นม.ต้นที่รับประทานอาหารกลางวัน ช่วงเที่ยง ก็จะเป็นการรับประทานอาหารของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย อีกทั้งโรงเรียนก็ได้แต่งตั้งคณะกรรมการเฝ้าระวังและต่อสู้เอาชนะโรคโควิด -19 ระดับสถานศึกษา มาตรการที่ 3 มาตรการการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนไว้ทำแนวทางไว้ทั้งหมดอยู่ 3 แนวทาง ก็คือ 1. ถ้าเหตุการณ์ยังเป็นปกติ โรงเรียนก็จัดการเรียนการสอนตามปกติแบบเว้นระยะห่าง แนวทางที่ 2 ความเสี่ยงต่ำโรงเรียนก็จะจัดการเรียนการสอน โดยให้มีการเรียนรวมในบางรายวิชา เพื่อลดเวลาที่นักเรียนอยู่ร่วมกันกับเพื่อนที่โรงเรียนให้น้อยลง แนวทางที่ 3 เกิดความเสี่ยงระดับปานกลางถึงสูง ก็คงจะต้องมีการสลับเว้นวันเรียน นักเรียนอาจจะได้เรียนสลับวันก็คือ สลับกันระหว่างม.ต้นกับม.ปลายวันต่อวัน มาตรการที่ 4 ก็คือการติดตามและประเมินผล โรงเรียนก็จะมีการกำกับติดตามและรายงานให้กับหน่วยงานต้นสังกัดได้ทราบเพื่อที่จะหาแนวทางในการแก้ไขและเอาชนะโรคโควิด -19 บนการจัดการศึกษาในครั้งนี้เชื่อเหลือเกินว่าในคลิปวิดีโอต่อไปจะเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครองที่ส่งลูกหลานมาเรียนที่โรงเรียนบ้านเป้าวิทยา ว่าจะต้องเกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของลูกๆนักเรียนของพวกเรา ซึ่งโรงเรียนได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการจัดหาเจลล้างมือหน้ากากอนามัย จากนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ ก็กราบขอบพระคุณท่านมาณโอกาสนี้ ขอกราบขอบพระคุณผู้ปกครองทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจ โรงเรียนบ้านเป้าวิทยาในครั้งนี้ขอบคุณครับ
ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับคุณครูทวีศักดิ์ศรีดามุยนะครับซึ่งเป็นกรรมการคุมสอบนักเรียนชั้นม3/1นะครับผม บรรยากาศการสอบออนไลน์เป็นยังไงบ้างครับ
บรรยากาศวันนี้นะครับเด็กก็ ตั้งมีความกระตือรือร้นนะครับในการทำข้อสอบ เนื่องจากว่ามันเกิดผลดี สิ่งแรกที่เราได้พบก็คือการประหยัด ในด้านการใช้กระดาษนะครับก็ทำให้
ครับผม
ลด งบประมาณด้านนี้นะครับสองก็คือ ลูกๆมีแรงจูงใจนะครับ
ครับ
คือได้เห็นเป็นรูปธรรม ข้อสอบจะมีสีสันขึ้นกว่าเดิมนะครับ
อ๋อครับผมครับผม
ประการที่3ก็คือลูกทุกคนได้เพิ่มทักษะในการใช้เทคโนโลยีในการสืบค้นในการศึกษานะครับ
ครับผม
จะคงจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับในอนาคตข้างหน้าต่อไปนะครับ
ครับผมครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณครูทวีศักดิ์ศรีดามุยเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับขอบคุณครับ